วิธีการตีบ้าน8ด้วยคนดำขี่หมูป่า สิ่งที่ต้องมี 1. คนดำ 2. พลธนู 3. มังเก ขั้นแรกให้เอาคนดำล่อทหารแคลนออกมาก่อน ทหารแคลนไม่มี
Oh my God.
ใช้พลธนูเพื่อเก็บกวาดด้านข้างก่อน ตอนนี้ให้ปล่อยฝูงคนดำลงได้เลย
I've been trying to help out.
เมื่อเข้าใกล้ระเบิดหรือป้อมพ่อมดให้วางยาทองดักคนดำได้เลย ที่นี้รอ3ดาวได้เลย
Oh my God. Oh my God. I'm about to come.